ถังน้ำเปล่า นะครับคุณผู้ชม ถังน้ำเปล่าอย่างนี้ครับอย่าเอาทิ้งนะครับ มีประโยชน์นะครับ เราสามารถนำมาใช้ได้นะครับ วันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาทำ บัวรดน้ำนะครับ โดยถังน้ำพลาสติกเนี่ยนะครับ ทำแบบง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะครับ อุปกรณ์ของเราก็จะมีเนี่ยครับ แผงน้ำหรือว่าถังน้ำเนี่ยแหละครับ แล้วก็ขวดน้ำพลาสติกนะครับ ที่เราจะใช้วันนี้ แล้วก็มีท่อ PVC ครับ เลื่อย เอาไว้ตัดท่อ PVC นะครับ แล้วก็ปากกามาร์ก ก็คัตเตอร์ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราตัดท่อ PVC ก่อนนะครับ ตัดให้มันเฉียงนิดนึงครับ แล้วก็ตัดให้ขาดเลยนะครับ นี่ครับ ถ้า ตัดแล้วจะเป็นอย่างนี้แหละครับ เอาไว้สำหรับ ใส่ตัวนี้นะครับ แล้วก็เราก็ใช้ปากกามาร์กเลยครับ ใช้ปากกามาร์กตรงนี้ครับ วาดรูปเลยครับ ตรงนี้เราก็จะเจาะรูนะครับ ตรงนี้เราใช้ไม่เยอะ เราใช้ประมาณนี้เราก็ตัด ทิ้งเลยนะครับ มาตัดท่อ PVC ของเราก่อนนะครับ ตัดเลยครับ ได้อย่างนี้เลยนะครับ ตัดให้ได้อย่างนี้เลย แล้วก็เรามาก็จะมาตัดตัวนี้ครับ เพื่อจะไปสวมกับ ท่อ PVC นะครับ ตัดเอาแค่หัวมันนะครับ หัวจุก อันนี้เราไม่เอาครับ เอาไว้ขาย ทิ้งไปครับ เราใช้แต่แค่นี้ครับ มันจะมาใส่ตรงนี้ครับ ตรงนี้มันจะใหญ่นิดนึงแล้วก็ มันก็จะบีบให้เล็กลงครับ เราก็จะหา ไฟมาลนนะครับ ให้มันเล็กกว่าตัวนี้นิดนึง เดี๋ยวเราไปเอาไฟกันนะครับ แล้วก็มาลนไฟนะครับ ท่อ PVC ครับ ให้มันหดตัวครับ ทำให้ท่อ PVC หดตัวนะครับ เวลาหดตัวแล้วจะใส่ตัวนี้ได้นะครับ นี่ครับคุณผู้ชมดูนี่ครับ เนี่ยได้แล้วครับ แค่นี้นะครับ ง่ายๆเลยครับ ดึงให้มันแน่นครับ แล้วก็ปิดฝาไว้ครับ เนี่ยครับ เมื่อเราประกอบตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ เมื่อเราประกอบตัวนี้เสร็จแล้ว เราก็ทำการเจาะรูครับ ใช้ไขควงก็ได้หรือว่า สว่านก็ได้นะครับ เสร็จแล้วครับ เพื่อจะทำให้น้ำออกตรงรูนี้นะครับ เมื่อเราเจาะอันนี้เสร็จแล้ว ประกอบตัวนี้เลยนะครับ เราใช้ไฟลนนะครับ ตรงนี้นะครับ ใช้ไฟลนนะครับ ถ้ามีคัตเตอร์หรือคมๆหรือว่าสว่านก็เจาะเป็นรูเล็กๆก่อนนะครับ แล้วค่อยปาด แต่ถ้าใช้ไฟลนนี่มันจะอ่อนตัวนะครับ ทำให้มันตัดง่ายขึ้นนะครับ เราก็ใช้มีดคัตเตอร์นะครับ ตัดตามรอยที่เรา วาดไว้นะครับ ตัดให้ขาดเลยนะครับ เมื่อได้รูแล้วครับ เมื่อได้รูแล้วเราก็สวมตัวนี้เข้าไปเลยนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวเราจะมาใช้กาวอุดตรงนี้ครับ อุดตรงรู เดี๋ยวเราจะผสมกาวก่อนนะครับ ผสมกาวนี้เราใช้น้ำมันครับ น้ำมันเบนซิน 91 หรือว่าแก๊สโซฮอล์นะครับ ไปอุดรูรั่วครับ นี่ครับแป๊บเดียวเลยครับ ละลายหมดแล้วครับกาว โฟม อุดนะครับ คืออุดได้ทุกอย่างเลยครับ อุดรอยรั่วรอยแตกได้หมดนะครับ ดูสิครับน้ำมันดูด แห้งหมดเลยครับ อันนี้สูตรง่ายๆเลยนะครับกาวมหาอุดนี้ครับ นี่ครับ ได้แล้วครับเดี๋ยวเราไปทาตรง ได้แล้วครับเดี๋ยวเรามาทาตรงนี้เลยนะครับ เราทาเสร็จแล้วเราก็ทิ้งไว้นะครับประมาณ1นาทีครับ เดี๋ยวเขาจะแข็งตัวแล้วก็แข็งตัว เดี๋ยวเราไปทำอย่างอื่นรอเลยนะครับ เราจะมายึดตัวนี้รอเลยนะครับเนี่ยครับคุณผู้ชม หันสกรูครับเข้าไปเลยครับหรือว่าน็อตนะครับ เรายึดได้ข้างหนึ่งแล้วก็มายึดตรงนี้อีกครับ ไม่ให้มันหลุด เมื่อเรายึดเสร็จแล้วก็จะได้เป็นอย่างนี้เลยนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ นี่ครับ บัวรดน้ำครับ เดี๋ยวเราไปทดลองรดน้ำด้วยกันเลยนะครับ
ต้นไม้ดอกไม้รดได้หมดแล้วนะครับคุณผู้ชมสิครับ ว่าผักบัวของพ่อเพลินเนี่ยรดได้จริงๆนะครับ คุณผู้ชมเห็นไหมครับผม คุณผู้ชมลองทำตามดูนะครับ เคล็ดลับง่ายๆเลยครับมีถังน้ำเก่าๆก็สามารถทำได้นะครับ เนี่ยครับรดได้หมดเลยครับพืชผักสวนครัวก็รดได้นะครับ คุณผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ คุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามพ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับ ไว้พ่อเพลินจะทำคลิปดีๆออกมาใหม่ขอบคุณครับ